การแก้ปัญหาน้ำเค็มในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นภารกิจสำคัญในการบริหารน้ำของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบางปะกงสำนักงานชลประทานที่ 9 โดยใช้เขื่อนทดน้ำบางปะกงควบคุมและชะลอความเค็มพร้อมเก็บกักน้ำจืดไว้เหนือเขื่อนเพื่อทำการเกษตรและอุปโภคบริโภค แม่น้ำบางปะกงจะมีน้ำเค็มรุกเข้ามาในลำน้ำสลับเป็นน้ำจืดน้ำกร่อยและน้ำเค็มบางปีประสบปัญหาภัยแล้งน้ำจืดน้อยส่งผลให้น้ำในแม่น้ำเค็มจะกระทบต่อน้ำกินน้ำใช้รวมถึงเกษตรกรผู้ทำนาที่ต้องการน้ำจืดบางปีฝนตกมากผิดปกติทำให้น้ำจืดสนิทตลอดสายส่งผลกระทบต่อเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงปลาและกุ้งพืชไม้ผลบางชนิดที่ต้องการน้ำกร่อยแม่น้ำบางปะกงลำน้ำเดียวแต่มีความต้องการใช้น้ำที่หลากหลายจึงจำเป็นต้องมีการทำงานอย่างรอบคอบระมัดระวังและทำให้เข้มข้น เพื่อประสิทธิภาพในการเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำเค็มโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบางปะกงจึงพัฒนาระบบเก็บข้อมูลคุณภาพน้ำเพื่อบริหารจัดการน้ำเค็มที่มีความละเอียดและสามารถดูข้อมูลย้อนหลังข้อมูลปัจจุบันเป็นฐานข้อมูลที่มีประโยชน์มากในอนาคตเนื่องจากการเก็บข้อมูลเกิดขึ้นทุกวันมีการติดตามสถานการณ์น้ำทุก 15 นาทีบริเวณสถานีเขื่อนทดน้ำบางปะกงและสถานีในลุ่มน้ำบางปะกงเพื่อใช้กำหนดเวลาและวางแผนผลักดันน้ำเค็มให้ลงห่างจากสถานีน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นการสร้างความมั่นใจแก่ชาวบ้านตลอดลำน้ำที่มีหลายอาชีพทั้งทำการประมงทำสวนทำนา
ระบบ ตรวจวัดนะครับค่าต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นระบบคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ระบบติดตาม ฐานะของน้ำนะครับค่าความเค็ม ที่หนุนมาจากทะเลเนี่ยเราก็จะมีการติดตามทุกวันนะทำให้เราประเมินได้ว่า ช่วงไหนที่เราจะต้องปิด นะครับช่วงไหนที่เราจะต้องชะลอควบคุมบานต่างๆสามารถทำงานได้แบบเรียลไทม์ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง
เมื่อระบบเก็บข้อมูลคุณภาพน้ำถูกพัฒนาอย่างสมบูรณ์แล้วเจ้าหน้าที่จะได้ใช้ข้อมูลที่แม่นยำในการทำงานควบคุมความเค็มได้ทันท่วงทีและเป็นระบบที่ใช้งานง่ายแม้ขณะเจ้าหน้าที่ออกปฏิบัติงานนอกพื้นที่ก็สามารถสั่งการประสานข้อมูลมายังเจ้าหน้าที่ควบคุมการเปิดปิดบานประตูทั้ง 5 บานโดยสามารถกำหนดระยะการยกบานหรือหรี่บานได้อย่างเหมาะสมตามค่าความเค็มของแต่ละพื้นที่
ช่วงประมาณเดือนธันวาถึงเดือนกุมภานะครับถ้าความเค็มขึ้นมาจนถึง1กรัมต่อลิตร เราก็จะเริ่มโอเปเรตบานตัวนี้โดยกดบานลงในช่วงน้ำลงเพื่อให้น้ำจืดทางด้านเหนือเขื่อนเนี่ยยกตัวสูงขึ้น พอความเค็มขึ้นมาประมาณเดือนกุมภา ความเค็มเริ่มขึ้นมาจนถึง25 กรัมต่อลิตรในช่วงน้ำขึ้นจะกดบานลง เพื่อให้น้ำเค็มขึ้นไปเหนือเขื่อนน้อยที่สุด แล้วช่วงน้ำลงก็จะยกบาน เพื่อให้ระดับน้ำเนี่ยไม่ต่ำเกินไป
นอกจากนี้โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบางปะกงยังดูแลรักษาแม่น้ำบางปะกงเหนือเขื่อนทดน้ำบางปะกง โดยกำจัดผักตบชวาและวัชพืช ด้วยเครื่องจักรเครื่องมือของกรมชลประทาน เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำและความสะดวกในการสัญจรทางน้ำให้กับประชาชนในพื้นที่อีกด้วย